รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการแสงธรรมวันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่15ในเทศกาลธรรมดานะครับ เราก็ใส่แมสกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับบัดนี้รัฐบาลก็ประกาศว่าในที่โล่งแจ้งหรือว่าในที่ที่ไม่ใช่ชุมชนแออัด เราก็สามารถถอดหน้ากากนะครับได้บ้าง รายการแสงธรรม ผู้พูดก็กลับมาถอดหน้ากากนะครับก็มีบรรยากาศที่เราเคยพูดคุยกันอิสระนะครับแล้วก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้ โรคร้ายนะครับที่เนื่องมาจากไวรัสโควิด -19 นี้ได้ กลายเป็นโรคประจำถิ่นเป็นโรคที่เรารักษาดูแลตัวเอง ไม่ส่งผลร้ายแรงติดต่อกัน จนทำให้เราสิ้นชีวิตอีกต่อไปนะครับทานยาเหมือนเราเป็นหวัดเราก็รักษาตัวเราเอง บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในวันอาทิตย์ที่ 15 เทศกาลธรรมดานี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ที่พูดถึง อะไรนะที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาในชนชาติยิว แล้วทำให้ธรรมบัญญัติของโมเสสที่ชาวยิวถือว่าประเสริฐที่สุดสมบูรณ์ครบถ้วนเป็นกฎหมายที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย สมบูรณ์ไป พระเยซูเจ้าไม่เคยประกาศว่าธรรมบัญญัติของโมเสสไม่ดีไม่เคยเลย พระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงมาทำให้ธรรมบัญญัติของโมเสสสมบูรณ์ จนกระทั่งศาสนาคริสต์นะครับเราไม่ได้ถือธรรมบัญญัติของโมเสสครบถ้วนแบบชาวยิวที่มีกฎหยุมหยิมแล้วแต่เราถือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเราที่ทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์คือความรัก ความรักที่ ลืมเรื่องบาดหมางในอดีต ตรงเข้าช่วยเหลือทันที หวังดีต่อไปในอนาคต วันนี้พ่อจึงตั้งหัวเรื่องแบบนี้ครับ หมอกฎหมายอยากรู้ว่าคำสอนของพระเยซูเจ้ามีอะไรมากไปกว่ากฎหมาย หรือโทรา ที่เขาถือว่าประเสริฐที่สุด ใน ชาติอิสราเอลประชากรของพระเจ้า สิ่งนั้นก็คือเพื่อนมนุษย์พระเยซูเจ้าทรงเผยให้เขารู้ว่าสิ่งที่เหนือกว่ากฎหมายที่พวกท่านเชิดชูก็คือ เพื่อนมนุษย์ ที่ไม่ถูกบิดเบือนไปด้วยเชื้อชาติ และความใจคับแคบ จากอคติ ที่เป็นกำแพงขวางกั้นความรัก ความรักมีค่าสูงส่งกว่ากฎหมาย ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องนั่นเองนะครับ นิทานเปรียบเทียบเรื่องชาวซามาเรียผู้ใจดีในวันนี้พระเยซูเจ้าทรงเล่านิทานเปรียบเทียบชาวซามาเรียผู้ใจดีนับเป็นวรรณกรรมที่มีพลังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวยิวที่มีพื้นเพเข้าใจความขัดแย้งที่มียาวนานระหว่างชาวซามาเรียและชาวยิว เราฟังนิทานเปรียบเทียบเรื่องชาวซามาเรียผู้ใจดี เราไม่ซาบซึ้งเท่าชาวยิวหรอกครับชาวยิวเหมือนโดนแทงใจดำ เพราะเขาเข้าใจความขัดแย้งระหว่างชาวซามาเรียกับชาวยิว ในวันนี้พ่อจะ ใช้เวลาอธิบายว่าความขัดแย้งนั้นมันเกิดเมื่อไหร่นะครับ เขาบอกว่าที่จริงทั้งชาวซามาเรียและชาวยิวต่างก็เป็นประชากรของพระเป็นเจ้าบางครั้งชะตากรรมก็เล่นตลกทำให้เชื้อชาติพลิกผันเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เราจะเริ่มกันที่กษัตริย์ดาวิดมี ชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณ 1,000 ปีนะครับ แล้วก็ลูกของกษัตริย์ดาวิดพระโอรสทรงพระนามว่ากษัตริย์โซโลมอนก็มีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณ 950 ปีตัวเลขจะถอยลงนะครับที่เพราะว่า 950 ปีทางภาษาประวัติศาสตร์ก็เรียกว่าก่อนคริสตศักราช แล้ว โอรสของกษัตริย์โซโลมอนที่เป็นกษัตริย์ครองราชย์ต่อมาทรงพระนามว่าเรโหโบอัม ก็มีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณ 900 ปี ในสมัยของกษัตริย์เรโหโบอัมคนนี้นะครับ อาณาจักรอิสราเอลก็แตกออกเป็น2ส่วนเพราะว่ากษัตริย์เรโหโบอัมเนี่ยเก็บภาษีหนักแล้วประชากรของพระเป็นเจ้าทนไม่ไหว ลูกของยาโคบ12ตระกูลก็แยกขึ้นไปอยู่ทางเหนือ10ตระกูลนะครับมีชื่อว่าอาณาจักรอิสราเอลเพราะส่วนใหญ่ขึ้นไป ส่วนน้อย2เผ่าอาณาจักรยูดาห์กับอาณาจักร เบนจามินนะครับเผ่าเบนจามินกับเผ่ายูดาห์ก็อยู่ทางใต้ แล้วก็เผ่ายูดาห์เป็นเผ่าใหญ่ก็เลยเรียกว่าอาณาจักรยูดาห์ทางใต้นะครับมีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงส่วนอาณาจักรเหนือนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนมีกรุงซามาเรียเป็นเมืองหลวง เขาบอกว่าการแตกแยกเช่นนี้ไม่ได้ทำความลำบากใจอะไรให้กับประชากรของพระเป็นเจ้า พวกเขาคุ้นเคยกับการแตกแยก อยู่กันเป็นเผ่าๆมาตั้งแต่ยุคสร้างทาส เมื่อโมเสสพาเขาออกจากประเทศอียิปต์ และโยชูวานำพวกเขาเข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาตั้งหลักแหล่งแยกกันอยู่ ในสมัยผู้วินิจฉัยก็อยู่กันเป็นเผ่าๆแล้วก็อยู่กันเป็นเผ่าๆอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับปัญหามันเริ่มตรงที่อาณาจักรเหนือเนี่ยเห็นคนของตัวเองเดินลงมาอาณาจักรใต้ นมัสการพระเป็นเจ้าที่พระวิหารกรุงเยรูซาเล็มเนื่องจากธรรมบัญญัติของโมเสสบอกว่า นมัสการพระเป็นเจ้าได้ที่เดียวคือที่กรุงเยรูซาเล็ม พออาณาจักรเหนือเห็นคนของตัวเองเดินลงมาที่อาณาจักรใต้ก็รู้สึกว่าไม่สบายใจกลัวการลงไปเช่นนี้ทำให้คนทางเหนือมีจิตใจ ไปฝักใฝ่กับทางใต้ปกครองยาก จึงสร้างสักการสถานซ้อนขึ้นมาที่เมืองเบธเอล เบธเอลเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ชายแดนก่อนจะเข้าสู่อาณาจักรใต้อยู่แล้วอีกนิดเดียวจะเข้าสู่อาณาจักรใต้ให้มีความรู้สึกว่าเราไปถึงเยรูซาเล็มแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เป็นอาณาจักรเป็นสักการสถานซ้อนที่เมืองเบธเอลนะครับ เบธเอลเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ชายแดนก่อนจะเข้าสู่อาณาจักรใต้อยู่แล้วซึ่งเป็นความรู้สึกว่าใกล้กรุงเยรูซาเล็มที่สุดแต่ไม่ต้องลงไปกรุงเยรูซาเล็ม การสร้างสักการสถานซ้อนขึ้นมาเช่นนี้ทำไม่ได้ ผิดต่อธรรมบัญญัติของโมเสส ที่กำหนดให้สักการสถานมีแห่งเดียวคือกรุงเยรูซาเล็ม ความรู้สึกต่อคนทางเหนือว่าทำบาปก็เลยเริ่มต้นขึ้นตรงนี้แล้วครับ พวกนี้เป็นคนบาป แต่นี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง นะครับอาณาจักรแตกเป็น2อาณาจักรปี900พอถอยลงมานะครับ721ก่อนคริสตศักราชตัวเลขจะถอยลงเรื่อยๆเพราะว่าเป็นก่อนคริสตศักราช พอปี721ก่อนคริสตศักราชอาณาจักรอัสซีเรียมาตีกรุงสมาเรีย แล้วทำลายอาณาจักรเหนือ คนโบราณเขายึดครองแล้วเขาจะทำลายให้สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินเขาก็เอาผู้ชาย ใน อาณาจักรเหนือไปอยู่ที่อื่นครับแล้วก็เอาผู้ชายจากดินแดนอื่นที่เขาปกครองเข้ามาแต่งงานกับผู้หญิง ลูกเกิดมาก็กลายเป็นเชื้อชาติใหม่ เป็นลูกผสม ทำให้สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินไปเลย ชาวยิวในอาณาจักรยูดาห์เห็นภาพแบบนี้แทนที่จะสงสารพี่น้องในอาณาจักรเหนือ กับดูถูกดูแคลนแล้วบอกว่าพวกนี้ไม่ใช่ประชากรของพระเป็นเจ้าแล้วก็เรียกเขาชื่อใหม่ว่า ชาวสมาเรียนะครับ ปรากฏว่าต่อมาไม่นานนะครับ586 ปีก่อนคริสตศักราช586นะครับอาณาจักรใต้ ก็โดนบ้างอาณาจักรบาบิโลนมาตีเผาพระวิหารทำลายกำแพงเมืองกรุงเยรูซาเล็มกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนนาน50 ปี เมื่อกลับจากกรุงบาบิโลนในปี536ก่อนคริสตศักราช พวกเขาก็สร้างพระวิหารขึ้นใหม่ ชาวสมาเรียทางเหนือ ก็รวบรวมเงิน แล้วก็ส่งมาสมทบในการสร้างพระวิหารบอกเราก็เป็นลูกของพระเหมือนกันปรากฏว่าชาวยิวทางใต้ไม่รับ บอกว่าเป็นเงินของคนต่างชาติไม่ใช่ของชาวยิว ทำให้ชาวสมาเรียเสียใจเจ็บปวด มีความโกรธเคืองน้อยใจผสมอยู่ด้วยกัน ที่อาณาจักรได้ดูถูกพวกตนเช่นนี้และการดูแคลนเชื้อชาติต่อชาวสมาเรียว่าไม่ใช่ประชากรของพระเจ้า ก็ฝังลึกอยู่ในความรู้สึกของชาวยิวที่มีต่อชาวสมาเรียตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงสมัยพระเยซูเจ้า เรียกว่าไม่เผาผีกันโกรธกัน เพราะฉะนั้นคำในวันนี้ที่ หมอกฎหมายไปถามพระเยซูเจ้าว่า แล้วใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้าเป็นคำถามของหนุ่มนักกฎหมายชาวยิวที่มีต่อพระเยซูเจ้า ที่จริงเขาต้องการจะมาจับผิดพระเยซูเจ้าว่ารู้จักกฎหมายหรือธรรมบัญญัติของโมเสสดีพอหรือไม่ ชาวยิวเรียกหนังสือพระคัมภีร์5เล่มแรกว่าโตรา ปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติ5เล่ม หรือกฎหมาย เป็นกฎหมายทางศาสนาแต่ก็ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเคร่งครัด พวกเขาเชื่อว่าโมเสสเป็นผู้เขียนดังนั้นกฎหมายจึงเป็นของประทานมาจากพระเจ้าผ่านทางโมเสส เป็นของประเสริฐเทียบเท่าพระเจ้าที่เราต้องปฏิบัติและเทิดทูนไว้ ถ้าพระเยซูเจ้าเป็นพระเมสสิยาจริงพระองค์ต้องรู้จักโตราอย่างดี เพราะสำหรับชาวยิวคนดีคือคนที่รู้จักและปฏิบัติตามโตราเท่านั้น บริบูรณ์ครบถ้วนสุดยอดในธรรมประเพณีของเราแล้ว คำสอนของพระเยซูเจ้าจะมีอะไรดีกว่านี้อีก เขาจึงเริ่มต้นคำถามว่าพระอาจารย์ข้าพเจ้าต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าคล้ายจะทรงเอ็นดูเขาด้วยซ้ำก็เลยบอกเขาว่าแล้วในธรรมบัญญัติเขียนว่าอย่างไรล่ะ ท่านมาถามว่าต้องทำยังไงถึงจะเป็นคนดีบริบูรณ์เขาก็ตอบตรงเลยนะครับ ท่านต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดกำลังและสุดสติปัญญา ของท่าน ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง พระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านตอบถูกแล้วจงทำเช่นนี้แล้วจะได้ชีวิต ชายคนนั้นต้องการแสดงว่าตนเองถูกต้อง ถูกต้องอะไรครับก็คือว่า เขารู้อยู่แล้วมาถามพระเยซูเจ้าว่าจะเป็นคนดีทำยังไง ก็พระเยซูเจ้าก็บอกว่าก็ธรรมบัญญัติของเธอก็ที่เธอยกย่องว่าสมบูรณ์ครบถ้วนก็ไปทำ เขาบอกเขาถือหมดแล้วนะครับแต่ก็ถามพระเยซูเจ้ากลับไปว่าแล้วจะแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยถูกต้องแล้ว มันมีความหมายแฝงอยู่คือว่าเขารู้สึกผิดอยู่นิดหน่อยว่า เขาตีความคำว่าเพื่อนบ้านเฉพาะชาวยิว ชาวซามาเรียไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่ ก็เลยจะจับผิดพระเยซูเจ้าแล้วอยากจะรู้ว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนเขาไหม เขาต้องการแสดงว่าตนเองถูกต้อง ถูกต้องหมายความว่าเขานึกแล้วว่าก็มีแค่นี้ไงธรรมบัญญัติของโมเสสหรือกฎหมายที่ชาติเรามีอยู่ก็สมบูรณ์แล้วไง พระเยซูเจ้าจะมาสอนอะไรมากกว่านี้จึงทูลถามพระเยซูเจ้าว่า แล้วใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้า แล้วพระเยซูเจ้าก็เลยทรงเล่าเรื่องชาวซามาเรียผู้ใจดีเพื่อตอบเขาอย่างซาบซึ้งถึงแก่นแท้หัวใจอย่างที่สุดเพราะชาวยิว สองคนที่เดินมาพบ ชาวยิวเพื่อนร่วมชาติโดนโจรปล้นตีศีรษะทำร้ายปางตายคนหนึ่งเป็นสมณะ ผู้ถือกฎหมายอย่างเคร่งครัดที่สุด อีกคนหนึ่งเป็นชาวเลวีหมายถึงอยู่ในตระกูลสงฆ์ ก็ต้องเคร่งครัดต่อกฎหมายอย่างที่สุดในกฎหมายห้ามมิให้สัมผัสเลือดไม่ฉะนั้นจะมีมลทินต้องไปซื้อสัตว์มาเผาถวายชำระมลทินตามธรรมบัญญัติของโมเสสเสียเงินเสียทองและเป็นภาระอย่างมาก ดังนั้นชาวยิวทั้งสองคนจึงเดินเลยผ่านไป ไม่สนใจชาวยิวเพื่อนร่วมชาติที่นอนเจ็บปวดสาหัสอยู่ข้างทาง ตกลงกฎหมายที่ชาวยิวถือว่าประเสริฐที่สุดกลับกลายเป็นอุปสรรคมิให้แสดงความรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองอย่างที่เมื่อสักครู่เขาเพิ่งตอบพระเยซูเจ้า เขาอยากจะจับผิดพระเยซูเจ้าว่าจะมีคำสอนอะไรดีมากไปกว่าธรรมบัญญัติของโมเสสอีกหรือ พระเยซูเจ้าจึงทรงเล่าเรื่องถึงคนที่สามว่าคราวนี้คนที่สามมาเป็นชาวซามาเรียที่พวกเธอเกลียดเขา เขาเดินมาพบชาวยิวนอนบาดเจ็บอยู่ข้างทางก็รีบตรงเข้าช่วยเหลือทำแผลอุ้มขึ้นหลังลานำไปยังโรงแรมและฝากเงินให้เจ้าของโรงแรมดูแล และบอกกับเจ้าของโรงแรมว่าขากลับมา ให้ดูแลคนเจ็บนี้ด้วย ขากลับมาถ้าใช้เงินไปมากกว่านี้เขาจะใช้ให้แล้วก็ฝากเงินไว้ให้ พระเยซูเจ้าทรงเล่าจบแล้วตรัสถามหมอกฎหมายคนนั้นว่าท่านคิดว่าในสามคนนี้ใครเป็นเพื่อนมนุษย์ ของคนที่ถูกโจรปล้น นี่เป็นนิทานเปรียบเทียบที่แทงใจดำชาวยิวผู้ดูแคลนชาวซามาเรียอย่างยิ่ง จนหมอกฎหมายชาวยิวละอายที่จะตอบว่าชาวซามาเรียคนนั้น แต่เลี่ยงไปใช้คำว่า คนที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปและทำเช่นเดียวกันเถิด หมอกฎหมายอยากรู้ว่าคำสอนของพระเยซูเจ้ามีอะไรมากไปกว่ากฎหมายหรือโตราที่เขาถือว่าประเสริฐที่สุด สิ่งนั้นก็คือเพื่อนมนุษย์ ที่ไม่ถูกบิดเบือนไปด้วยเชื้อชาติความใจคับแคบ จากอคติที่เป็นกำแพงขวางกั้น และความรักมีค่าสูงกว่ากฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องนั่นเอง เราอาจสรุปเป็นข้อปฏิบัติว่า ทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์ของเรา และเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ ก็ลืมเรื่องราวบาดหมางในอดีต 2. เมื่อเขาเดือดร้อนตรงเข้าช่วยเหลือทันที 3. หวังดีต่อไปในอนาคต มีอะไรในคำสอนของพระเยซูเจ้าดีกว่าธรรมบัญญัติของโมเสสที่ประเสริฐที่สุดหรือ ก็คือความรัก ที่เหนือกว่าธรรมบัญญัติที่เราเอาแต่ถืออย่างเคร่งครัดและลืมไปว่า เพื่อนมนุษย์เลยขอบเขตที่เธอตีความกันในภาษามนุษย์ ในวันนี้ขอให้เรานะครับแม้เราจะศรัทธาสวดภาวนาไปวัด แต่จะลืมว่า คนในครอบครัวของเราเราอาจจะละเลยเขา ไม่ได้สนใจเขา ลืมมองดูในตาเขาหม่นหมองมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าสวดภาวนาเคร่งครัดอยู่นั่นแหละแต่ไม่สนใจคนที่อยู่ด้วยกันเลย สวัสดีครับ
เช้าวันพุธที่ 15 มิถุนายน เวลา 9:15 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกสอนคำสอนสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องวัยชรา พระองค์ทรงเชื้อเชิญผู้สูงวัยให้เอาชนะการประจน เพื่อจะได้ยืนหยัดอยู่เคียงข้างกัน เพราะพระเจ้ามิเคยทอดทิ้งพวกเขา แต่กลับทรงคืนพลังให้พวกเขาเพื่อจะได้รับใช้
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนคำสอนเรื่องความหมายและคุณค่าของวัยชราตามพระวาจาพระเจ้าต่อไปเป็นตอนที่
Abbiamo ascoltato il semplice e toccante racconto della guarigione della suocera di Simone,
14 วันนี้เป็นหัวข้อของความชื่นชมยินดี ในการรับใช้ด้วยความเชื่อที่เรียนรู้ได้จากความสำนึก
che non è ancora chiamato Pietro, Simone,
คุณ
nella versione del Vangelo di Marco.
โดยทรงนำสัตบุรุษพิจารณา เรื่องราวการรักษาแม่ยายของซี
Il breve episodio è riportato con lievi eppure suggestivi varianti
โมนในพระ วรสารของนักบุญมาระโกบทที่ 1 ข้อ 29 ถึง 31 พระองค์ตรัสอธิบายว่า
anche negli altri due Vangeli sinottici. La suocera di Simone era a letto con febbre, scrive Marco.
เราไม่รู้ ว่าแม่ยายของซีโมน ป่วยเพียงเล็กน้อยหรือเปล่า
Non sappiamo se si trattasse di un lieve malore,
แต่ สำหรับ วัยชรา แล้วแม้แต่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดาก็อาจ เป็นอันตราย
ma nella vecchiaia anche una semplice febbre
ได้ ครั้นเมื่อลูกแก่ ชรา
può essere pericolosa.
ลูกก็ไม่สามารถจะสั่งการร่างกายได้อีกต่อไป
Da vecchi non si comanda più il proprio corpo.
ดังนั้นเรา จึงต้องเรียนรู้ ที่จะเลือกว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำในวัยชราเรี่ยวแรงของร่างกายจะลด
Bisogna imparare a scegliere cosa fare e cosa non fare.
น้อยถอยลงจนหมดไปทั้งที่ใจของเรายังโหยหา
Il vigore del fisico viene meno e ci abbandona, anche se il nostro cuore non smette di desiderare.
ดังนั้นเรา จึงต้องเรียนรู้ที่จะชำระล้างกิเลสเพื่อให้มีความ อดกลั้น
Bisogna allora imparare a purificare il desiderio,
เพื่อที่จะเลือกว่าจะร้องขออะไรจากร่างกายหรือจากชีวิต
avere pazienza, scegliere cosa domandare al corpo e alla vita.
ดี
Da vecchi non possiamo fare lo stesso che noi facevamo da giovani. Il corpo ha un altro ritmo e dobbiamo ascoltare il corpo e accettare dei limiti. Tutti ne abbiamo, no? Anche io devo andare col bastone adesso, no? E tutti.
La malattia pesa. La malattia pesa sull'anziano in modo diverso e nuovo rispetto a quando si è giovani e adulti. È come un colpo duro che si abbatte su un tempo già difficile. La malattia del vecchio sembra affrettare la morte e comunque diminuire quel tempo da vivere che già è nuovo rispetto a quando si è giovani e adulti.
ความเจ็บป่วย ถ่วงรั้งผู้สูงวัยมากกว่าตอนที่ยังเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่
È come un colpo duro che si abbatte su un tempo
ความเจ็บป่วยของคนชราดูเหมือนจะไปเร่งความตายให้ไวขึ้น
già difficile. La malattia del vecchio sembra affrettare la morte
และลดเวลาที่เราจะมีชีวิตอยู่ให้ น้อยลง ซึ่งรู้ๆกันอยู่ว่ามันสั้นอยู่แล้ว
e comunque diminuire quel tempo da vivere
สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่
che già consideriamo ormai breve.
ความเคลือบแคลงสงสัยเริ่มคืบคลานเข้ามาว่าพวก
Si insinua il dubbio
เขาคงจะไม่มีวันฟื้นคืน
che non ci riprenderemo,
พลัง และอาจจะเริ่มหมดหวัง กับอนาคต
che questa volta sarà l'ultima
แต่ภาพที่เห็นในพระวรสารจะ
volta che mi ammalo
ช่วยให้เรามีความหวังและให้บทเรียนแรกแก่เรา
e così via, no? Vengono queste idee.
ว่า
Non si riesce a sognare la speranza in un futuro
พระเยซูเจ้ามิได้เสด็จเยี่ยมแม่ยายของซีโมน เพียงลำพัง
che appare ormai inesistente.
หากแต่เสด็จไปที่นั่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ ในทำนองเดียวกันกลุ่มคริสตชนก็จะต้องใส่ใจบรรดาญาติ
Un famoso scrittore italiano, Italo Calvino, notava l'amarezza dei vecchi che soffrono il perdersi delle cose di una volta, più di quanto non godano il sopravvenire delle nuove,
ผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงของพวก ท่านด้วย จากนั้นพระองค์ ทรงยืนยันว่า การเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุควรจะไปกันเป็น
che spesso sono sogni, e presentarli al Signore con la nostra preghiera.
กลุ่ม และไปให้บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยนี้ที่จำนวน
Gesù stesso ci insegnerà come amarli.
ผู้สูงอายุมีเพิ่มมากขึ้น
Una società è veramente accogliente nei confronti della vita
เราควรมีสำนึกรับผิดชอบที่จะไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุที่มักอยู่
quando riconosce che essa è preziosa
กันอย่างโดดเดี่ยวและถวายพวกเขาแด่พระเจ้าด้วยคำภาวนาของเรา
anche nell'anzianità, nella disabilità, nella malattia grave
สังคมจะยินดีรับชีวิตได้ อย่างแท้จริง
e anche quando si sta spegnendo.
ก็ต่อเมื่อมันตระหนัก ว่า
La vita sempre è preziosa.
มันก็มีค่าต่อวัยชราต่อความทุพพลภาพและต่อความเจ็บป่วยอย่างหนัก
Gesù,
ด้วยเช่นกันหรือแม้กระทั่งตอน
quando vede l'anziana donna malata,
ที่มันกำลังจะเสื่อมสลายลงก็ตาม
la prende per mano e la guarisce. Lo stesso gesto
ด้วยเหตุนี้พระเยซูเจ้าจึงเสด็จเยี่ยมแม่ยายของซีโมนที่ป่วยไข้
fa per resuscitare
ทรงจับมือนางพยุงนางให้ลุกขึ้นและรักษานางให้หายไข้
quella giovane che era morta. Prende per mano,
ด้วยท่าทีที่แสดงออกซึ่งความรักนี้เองพระเยซูเจ้าก็ได้มอบบทเรียนแรกแก่บรรดาศิษย์ว่าความรอดได้รับการเปิดเผยแล้ว
fa alzare, la guarisce, rimettendola in piedi. Gesù, con questo gesto tenero d'amore,
หรือจะ ให้ดีไปกว่านั้นก็คือ
dà la prima lezione ai discepoli,
ความรอดได้รับการ
cioè la salvezza si annuncia, o meglio,
สื่อสารด้วยผ่านการดูแลใส่ใจไปยังผู้ป่วยคนนั้นแล้ว
si comunica attraverso l'attenzione
และความเชื่อของหญิงผู้นั้นก็เปล่งประกายด้วยความสำนึกใน
a quella persona malata, e la fede di quella donna
พระคุณต่อความเมตตาของพระเจ้า พ
risplende nella gratitudine per la tenerezza di Dio che si è chinata su di lei.
ระผู้ทรง โน้มน้าวจิตใจ ของนาง
E torno su un tema che ho ripetuto in queste catechesi, no? Questa cultura dello scarto sembra di cancellare gli anziani. Sì, non li uccide, ma socialmente li cancella, come se fossero un peso da portare avanti, è meglio nasconderli. Questo è un tradimento alla propria umanità. Questa è la cosa più brutta. Questo è selezionare la vita secondo l'utilità, secondo la giovinezza, e non
หลังแม่ยายของซีโมนได้รับการรักษาให้หายไข้แล้ว
vincendo la tentazione di mettersi da parte. Il Signore non li scarta, al contrario,
นางก็ลุกขึ้นมารับ ใช้ทุกคน นี่คือบทเรียนที่สองที่หญิงผู้นั้นมอบให้แก่เรา
ridona loro la forza per servire. E mi piace notare che non c'è nessuna speciale enfasi nel racconto da parte degli evangelisti.
ในเรื่องการรับใช้นี้แม้แต่บรรดา ผู้สูงวัยก็สามารถและควรจะรับใช้หมู่คณะ
È la normalità della sequela
ปลูก ฝังความรับผิดชอบในการรับใช้
che i discepoli apprenderanno in tutta la sua portata
และเอาชนะการ ประจน เพื่อ ยืนหยัดอยู่เคียงข้างกัน
lungo il cammino di formazione di cui faranno esperienza
เพราะ พระเจ้ามิทรงละเลยพวกเขาแต่ตรงกัน
alla scuola di Gesù.
ข้ามพระองค์กลับทรงฟื้นฟูพลังในการรับใช้ให้กับ
Gli anziani che conservano la disposizione per la guarigione,
พวกเขา บรรดาผู้สูงวัยที่ดำรงไว้ซึ่งความปรารถนาในการ
la consolazione,
เยียวยารักษาการปลอบโยน
l'intercessione per i loro fratelli e sorelle
และการภาวนาวิงวอนเพื่อพี่น้องชายหญิง
siano discepoli, siano centurioni, persone disturbate da spiriti maligni,
บางทีพวกเขาอาจจะเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญยิ่งต่อการสำนึกในพระคุณโดยบริสุทธิ์ใจที่มา
persone scartate, sono forse la testimonianza più alta della purezza di questa gratitudine che accompagna la fede.
พร้อมกับความเชื่อก็เป็นได้ ดังนั้นหากหมู่คณะวัยแทนที่จะไปปฏิเสธและตัดพวกเขาออก จากกิจกรรมของหมู่คณะ
Se gli anziani, invece di essere scartati e congedati dalla scena degli eventi
พวกเขาก็จะได้รับการ กระตุ้นให้ ปฏิบัติพันธกิจอันล้ำค่าในการสำนึก
che segnano la vita della comunità,
ในพระคุณพระเจ้า
fossero messi al centro
การสำนึกในพระคุณของผู้สูงวัยที่มีต่อของประทานที่ได้รับจากพระเจ้าในชีวิตของพวกเขาดังที่แม่ยายของเปโตรสอนเรานั้น
dell'attenzione collettiva, sarebbero incoraggiati ad esercitare il prezioso ministero della gratitudine nei confronti di Dio,
นับเป็นการฟื้น คืนความชื่นชมยินดีในการอยู่ร่วมกันของหมู่คณะ
che non dimentica nessuno. La gratitudine delle persone anziane
นอกจากนี้ยังเป็นการมอบลักษณะเฉพาะที่สำคัญของจุด
per i doni ricevuti da Dio nella loro vita, la fede dei discepoli,
หมายปลาย ทางของมันให้กับความเชื่อ ของบรรดาศิษย์อีกด้วย
il tratto essenziale della sua destinazione.
ที่สุดพระองค์ทรงเน้นย้ำ ว่า
Il servizio evangelico della gratitudine
จิตวิญญาณของการภาวนาวิงวอนและการรับใช้ซึ่งพระ
per la tenerezza di Dio
เยซูเจ้าทรง
non si iscrive in nessun modo
บัญญัติไว้ให้บรรดาศิษย์ของพระองค์นั้นมิได้เป็นแค่เรื่องของผู้หญิง
nella grammatica dell'uomo padrone
เพราะไม่ปรากฏ ร่องรอยของขอบเขตนี้ทั้งในพระดำรัส
e della donna serva. No, non è vero questo.
และการกระทำของพระเยซูเจ้าเลย
Questo tuttavia non toglie che le donne sulla gratitudine e sulla tenerezza della fede
อันที่จริ งพระวรสารเรื่องความ สำนึกในพระเมตตา ของพระเจ้านี้มิได้เขียนขึ้นตามหลักภาษาที่ว่า
possano insegnare agli uomini
ชายคือผู้เป็นนายและหญิงคือผู้รับ
cose che questi fanno più fatica a Comprendere.
ใช้ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มิได้เบี่ยงเบนไปจากข้อเท็จจริงที่ว่า
La suocera di Pietro, prima che gli apostoli ci arrivassero,
ผู้หญิงสามารถสอนบางสิ่งบางอย่างแก่ผู้ชายได้เหมือนกันในเรื่องที่
lungo il cammino della sequela di Gesù, mostrò la via anche a loro.
เกี่ยวกับความสำนึกคุณและการมีเมตตาด้วย
E la speciale delicatezza di Gesù
ความเชื่อที่ผู้ชายอาจจะเข้าใจมันได้ยาก
che le toccò la mano
และแม้แต่ แม่ยายของเปโตรต่อ
e si chinò delicatamente su di lei,
หน้าบรรดาศิษย์ที่ติดตามพระเยซูเจ้ามา
mise in chiaro fin dall'inizio la sua speciale sensibilità
นาง ก็ได้แสดงให้พวกเขาเห็นวิถีทางแล้วด้วย
verso i deboli e i malati
ความอ่อนโยน โดยเจาะจงของพระเยซูเจ้าที่ทรงจับมือ
che il Figlio di Dio aveva certamente appreso dalla sua madre.
แม่ยายของซีโมนและพยุงนางให้ลุกขึ้นนั้น
Per favore,
แสดงให้เห็น ถึงสัมผัส
cerchiamo che i vecchi, che i nonni,
พิเศษที่ทรงมีต่อผู้ที่เปราะบางและผู้ป่วย
le nonne siano vicini ai bambini, ai giovani,
ซึ่ง ทรงเรียนรู้มา จากพระมารดาของพระองค์อย่างแน่นอน
per trasmettere questa memoria della vita, per trasmettere questa
พ่อจึงขอทุก คนให้พยายามรวม เยาวชนคนหนุ่มสาวเข้าด้วยกันกับคนชรา
esperienza della vita, questa saggezza della vita. Nella misura che noi
เพื่อให้เขา เหล่านั้นได้เรียนรู้จากปรีชา ญาณของผู้
facciamo che i giovani e i vecchi si colleghino, in questa misura ci sarà più speranza per il futuro della nostra società.
สูงวัย
Grazie.